ทัพเรือภาคที่สองครับส่งเฮลิคอปเตอร์ไปช่วยเหลือลูกเรือประมงและไตเรือเจ็ดคนที่ประสบเหตุเรืออับปางในทะเลจังหวัดปัตตานีครับ เมื่อวานนี้ได้เกิดเหตุคลื่นลมแรงกลางทะเลซัดเรือประมงอจุดกริดหนึ่งหนึ่งจมพร้อมลูกเรือเจ็ดคนโดยพลเรือโทนเรศวงศ์ตระกูลผู้บัญชาการทัพเรือภาคที่สองได้สั่งการให้เครื่องบินลาดตระเวนเฮลิคอปเตอร์และเรือหลวงปัตตานีพร้อมชุดปฏิบัติการพิเศษ ออกปฏิบัติการช่วยเหลือลูกเรือพร้อมไต่เรืออกริดหนึ่งหนึ่งที่ประสบเหตุเรืออับปางในทะเลโดยเร่งด่วนอย่างทันที โดยเฮลิคอปเตอร์สามารถช่วยเหลือลูกเรือครั้งแรกได้สี่คนและครั้งที่สองเรือหลวงปัตตานีที่ออกค้นหาพบลูกเรืออีกหนึ่งคนทัพเรือภาคที่สองส่งเฮลิคอปเตอร์ไปรับนำขึ้นเฮลิคอปเตอร์นำส่งเข้าฝั่งที่สนามบินฐานทัพเรือสงขลาทัพเรือภาคที่สองได้อย่างปลอดภัยโดยสามารถช่วยเหลือลูกเรือได้จำนวนห้าคนส่วนลูกเรือและไต่เรืออีกสองคนอยู่ระหว่างการค้นหาและช่วยเหลือโดยผู้บัญชาการทัพเรือภาคที่สองได้มอบหมายให้พลเรือตรีโชคชัยเรืองแจ่มเสนาธิการทัพเรือภาคที่สองเป็นผู้ควบคุม การปฏิบัติการช่วยเหลือลูกเรือพร้อมไต่เรืออกริดหนึ่งหนึ่งที่ประสบเหตุเรืออับปางในทะเลในครั้งนี้ครับ
ทางนี้ค่ะในห้วงฤดูมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือศูนย์บรรเทาสาธารณภัยทัพเรือภาคที่สองได้จัดเตรียมความพร้อมกำลังพลและยุทโธปกรณ์ในการช่วยเหลือผู้ประสบภัยทั้งบนบกและในทะเลมาอย่างต่อเนื่องเพื่อที่จะให้สามารถช่วยเหลือผู้ประสบภัยได้อย่างทันท่วงทีทั้งนี้ค่ะหากมีเหตุด่วนเหตุร้ายในทะเลสามารถแจ้งได้ที่สายด่วนหมายเลขหนึ่งหกเก้าหกหรือหมายเลขโทรศัพท์ศูนย์ เจ็ด สี่ สาม สอง ห้า แปด ศูนย์ สี่วิทยุย่าน เอช เอฟ แปดสองเก้าศูนย์ เมกะเฮิรตซ์ค่ะ